ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม วันนี้ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอนิดนึงนะครับ ในกระดานนี้ AI นั่งเป็นฝั่งสีแดงนะครับผมส่วนสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น POK นะครับเอาละครับเริ่มกระดานกันแล้วครับผม AI นั้นเลือกเดินมาครับ ผู้เล่น POK นั้นปูเบี้ยขึ้นมาเลยครับผมดูว่าจะ บุกกันด้วยรูปแบบอีไม้ไหนให้เราได้ศึกษากันครับในกระดานนี้ ตอนนี้ก็กำลังผูกหมากต้นเกมกันอยู่ครับ AI เรียกเดินโคนขึ้นมา เอาละครับจดจดจ้องจ้องครับสำหรับผู้เล่น POK เลือกเดินโคนครับขึ้นมาเตรียมตัวน่าจะเตรียมตัวขึ้นมาผูกเบี้ยด้านบน AI ทิ่มเบี้ยหน้าโคนขึ้นไปครับจังหวะนี้ AI เฉียงเม็ดครับจะเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายหรือเปล่าครับ AI ในกระดานนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จะออกเป็นรูปหมากไหนครับ ส่วนผู้เล่น POK นั้นดูทรงเหมือนจะเป็น ม้าซ้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะผูกหมากบุกกันแบบไหนครับ เดิน ปูเบี้ยครับสำหรับ AI ส่วนผู้เล่น POK นั้นเล่นเป็นม้าซ้ายครับในกระดานนี้ เอาละครับ น่าจะเตรียมตัวบุกครับสำหรับผู้เล่น POK AI เฉียงเม็ดขึ้นมาลักษณะนี้น่าจะเป็นม้าเทียม เม็ดซ้าย โอ้โหกดต่อขุนมาเลยครับสำหรับเรือของฝั่ง ผู้เล่น POK นะครับดูว่า AI นั้นก็ ยังไม่หลบขุนนะครับจังหวะนี้เลือกเดินโคนขึ้นไปเฉยๆนะครับผูกเบี้ยด้านบน เอาละครับ <laughs> ปูสามเบี้ยมาลักษณะนี้คงจะเตรียมตัวระเบิดเบี้ยของฝั่ง AI ครับเข้ามา ให้เรือกดครับจังหวะนี้ฝั่งผู้เล่น AI นั้นแก้เกมด้วยการกินเบี้ยตัดหมากเข้าไป พาหมากเข้าไปครับต้องใช้ม้าโดดขึ้นมากิน ครับใช้โคนขึ้นไปไล่ม้าจังหวะนี้ ม้าถอยก่อนครับ AI ใช้เบี้ยกินตัดเข้ามา จังหวะนี้จะแลกโคนหรือเปล่าหรือว่าจะใช้เบี้ยกินขึ้นมาครับสำหรับหมากขาว ใช้โคนกินขึ้นมาลักษณะนี้ครับเป็นการแลกโคนครับ เพื่อที่จะพยายามเปิด ทางเรือครับกดต่อขุน AI ครับจังหวะนี้ ผู้เล่นโอเคเลือกใช้ม้าโดดขึ้นมากิน ครับ AI ไปเล่นริมกระดานปีกขวาบ้างครับเริ่มเจาะหน้าขุนครับแม่ดูขุนดูเบี้ยของฝั่งหมากขาวครับเริ่มที่จะโล่งโจ้งครับผมAI นี่ก็ร้ายไม่เบาครับ AI เตรียมโดดม้ามาจังหวะนี้เตรียมที่จะ ขึ้นไป จับกิน เบี้ยครับเบี้ยขาดอยู่ครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้เดินเม็ดมา เอาละครับมาย่องมาแล้วครับผม AI กะจะกินเบี้ยครับแก้ไขด้วยวิธีไหนครับเนี่ยเดินเบี้ยขึ้นมาไหมสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือก ถอยม้าขึ้นไปผูกครับจังหวะนี้ AI เสริมม้าเข้าไปอีกตัวนึงครับโอ้โหแล้วครับเบี้ยตัวนี้ เป็นจุดอ่อนแล้วครับ เลือกตัดสินใจเดินขึ้นมาให้กินนะครับผมเพื่อที่จะให้เบี้ยแดงของ AI นั้นเป็นเบี้ยซ้อนนะครับแล้วก็เป็นจุดอ่อนของ AI ในอนาคตนะครับไว้โดดม้าจับกินได้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK แต่ AI นั้นจะใช้คนขึ้นไปผูกหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ครับผมเลือกต่อม้าครับจังหวะนี้ กินขึ้นมาเลย ใช้ม้ากินครับสำหรับผู้เล่น AI จับกินเบี้ยริมไปอีกทีโอ้โหเอาละครับ ดุเดือดครับในกระดานนี้ต้องใช้เรือครับมาผูกไว้ เอาละครับใช้โคนผูกเบี้ยครับสำหรับ AI ไม่ยอมเสียเบี้ยเลยครับ AI นี่แม่เบี้ย AI นั้นกินยากเหลือเกินครับ เอาละครับ เรือมาลักษณะนี้ครับจะเตรียมตัวตีรุก ใช้ <laughs> ม้าโดดมากันครับ เดินโคนขึ้นไปผูกม้าครับไม่เล่นด้วยครับสำหรับ ไม่อยากแลกม้าโอ้โหจังหวะนี้ครับ AI กินเข้าไปเลยครับทำลายม้าของฝั่งผู้เล่น PlayOK เข้าไป จังหวะนี้ครับต้องใช้ขุนเนาะกินเข้าไปเลือกใช้ขุนกิน เสริมโคนมาลักษณะนี้ครับ AI นั้นสามารถใช้เรือริมกระดานปีกขวาเข้ามาตีรุกได้ครับผม แล้วก็ได้กินเม็ดฟรีครับแต้มนี้ AI โอ้โหร้ายจริงๆเนี่ยครับเป็นกรณีที่น่าศึกษาสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการฝึกเล่นหมากรุกไทยได้อย่างดียิ่งครับสำหรับช็อตนี้เนาะ ตีรุกครับต้องหลบนะครับจะหลบด้วยวิธีไหน ถอยขุนหลบไปครับต้องเสียเม็ดครับจังหวะนี้แล้วดูตำแหน่งโคน AI เลยครับแม่กดหน้าขุนไว้เลยลักษณะนี้ อันตรายครับจะแก้ไขด้วยวิธีไหนกันครับเนี่ยเพื่อนๆถ้าเป็นเราจะแก้ไขยังไงครับเนี่ย ตกที่นั่งลำบากครับเกมตึงครับผมใช้เม็ดมาป้องกันเรือครับแม่ยับหน่อยก็ไม่ได้ครับ AI เนี่ย ผู้เล่น PlayOK อุตส่าห์เดินเรือมายับรุกซะหน่อยครับโอ้โหแก้ไขง่ายเหลือเกินจังหวะนี้ใช้โคนโอ้โห AI ต้องแก้ด้วยการใช้เรือตีรุกครับจังหวะนี้ ถึงจะสวยงามครับนั่นแหละครับผม โอ้โหมีรุกจนครับ รุกจนนะครับผมเนี่ยจังหวะนี้แม่ก็ น่าจะจบแล้วครับ ม้วนเสือกลับบ้านครับ สำ <laughs> หรับจังหวะนี้ก็ฟาดเรือรุกไปที่จังหวะนี้ครับเป็นการทำรุกจนของ AI อีกหนึ่งกระดานที่ก็มีความสุดยอดแล้วก็น่าดูเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการขยายหมากในรูปแบบ ม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับก็น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยนะครับผมก็เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษากันนะครับ น่าจะประโยชน์ได้บ้างสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการฝึกเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันนะครับผมแล้วก็รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบหมากรุกที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบผู้ที่เริ่มสนใจในการศึกษาหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันนะครับแล้วก็ไว้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินอีกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็รุก Channel นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ